นะเมนูอะไร
ผัดพริกเผาหอยลาย
หอยลายกับหอยเชลล์
ใช่หอยลายกับหอยเชลล์ผสมกัน
ผสมกันนะผัดพริกเผาเหรอ
ผสมกันออกลูกเป็นลาเว้ย
โอ้ ย
ผสมกันแล้วออกลูกมันเป็นลาเว้ย
โอ้ยควันขโมงเลย โอ้โหโอ้ย
มันไหม้ครับผม้
โอ ย โอ้ย จองกะเพราจองกะเพรา โอ้ยธรรมดา โอ้ย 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 โอ้ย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 
แบบบึ้มครับผม
โอ้ยแบบบึ้มแบบบึ้มไปเลยไปเลยไปเลย
หอยลายกับหอยเชลล์ครับผม
โอ้โห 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 โอ้โห
ใส่หำใหญ่ไหม
หำอะไรใหญ่ๆนะ
หำใหญ่นะ
หำอ๋อหำใหญ่หำใหญ่
หำใหญ่ใส่นะ
หำใหญ่
หำใหญ่ก็มา
โอ้หำใหญ่ หำใหญ่ก็มาโอ้โห แต่หำเล็กมีไหม
หำเล็กไม่ใส่ครับผมของเราชอบใหญ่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 
มันมีร้านนี้ ร้านนี้ร้านนี้หำใหญ่
ชอบใหญ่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 ครับผม หอยก็มีหอยใหญ่ๆนะครับหอยใหญ่หอยใหญ่
โอ้ หอยใหญ่หอยใหญ่ อือหือ โอ้ยโอ้ย ไม่ต้องเค็มมากนะ
ไม่มีทางเค็มได้เลย
โอ้
มันไม่มีทางเค็มได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นพริกเผาหวานครับผม
อืม
เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ใบกะเพราไปเลยครับผม
รอแล้วเอา ใส่ใบกะเพราอีกโอ้โหโคตรมั่วเลยร้านนี้
ไม่มั่วไม่ใช่เราครับผม
โอ้โห
เขาบอกผักโหระพาเราไม่ใส่ครับผมเพราะเราไม่มีครับผม
โอ้โห โอ้ย มีหมูกรอบด้วยร้านนี้อุ้ยอุ้ย
มีหมูเหนียวครับผม
โอ้ย
ที่ร้านขายหมูเหนียวครับสามชั้นทอดครับผม
ร้านนี้ร้านนี้ อุ้ยมีหมูกรอบด้วย
ผมเรียกมันชื่อว่าหมูเหนียวครับผมบางวันมันก็กรอบบางวันก็เหนียวครับผม
โอ้ ย โอ้โห
ไม่อร่อยก็อย่าด่านะครับเพราะให้เยอะแล้ว
โอ้ย โอ้ยมีหมูกรอบด้วยร้านนี้ ไอ้จองกะเพราจอง
บ้านผมเรียกหมูเหนียวครับผม
จองกะเพราลาดพร้าว101แยก35
หมูเหนียวหมูเหนียว ไข่ดาวไม่สุกนะ
ไข่ดาวไข่ดาว
เอาไปไหน
เอาใบนี้เลย
ใบนี้เหรอ
นั่นแหละ
เอาที่หน้าจอต้องการนี่เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
มือสั่นเลยเหรอ
มือสั่น